สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ DUSIT Residences ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่พักอาศัยส่วนหนึ่งของ Dusit Central Park นะคะ โครงการนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบผสมผสาน ขนาดใหญ่แล้วก็ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นบนถนนพระราม 4 ด้วย แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจบกของเราค่ะ พี่เจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงคะที่นี่ต่อไปนี้คือจะเปลี่ยนไปแล้วนะ
ใช่ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงโครงการที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เราต้องพูดถึง location ของตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้สีลมชนกับถนนพระราม
อืม
4 ไม่มีใครไม่รู้จักแยกนี้นะครับ ก็คือเป็นแยกที่เคยเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพพอมีตึกที่เป็น iconic ตึกหนึ่งก็คือโรงแรมดุสิตธานีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่อีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะกลับมาพิเศษยิ่งกว่าเดิมอีก
อ
จะมีการใช้พื้นที่ที่คุ้มค่ามากๆนะครับ
ืม
เริ่มจากมีโรงแรม
อ่า
คอนโดมิเนียม ออฟฟิศ มีห้างสรรพสินค้า
ค่ะ โอ้
แต่ที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับก็คือพื้นที่สีเขียวของโครงการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้สวนลุมพินีจากเดิมที่ใหญ่อยู่แล้ว 360 ไร่นะครับ โครงการนี้จะมีพื้นที่สีเขียวอีก 7 ไร่
ว้าว
นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะหรือกึ่งสาธารณะที่คนเข้ามาใช้งานได้ครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะฟังแบบนี้นะคะน่าสนใจมากๆสำหรับโครงการนี้งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะไปกันค่ะ
ครับ
พอเรามาที่ห้องนี้นะคะเราก็จะเห็นแบบจำลองของโครงการว่าอยู่ใน location ที่ดีมากๆจริงๆ
ใช่ที่จริงเป็นแบบจำลองของ neighborhood เลยก็ว่าได้ให้คนเข้าใจว่าตรงนี้ตรงไหนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแยกที่มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ มีถนนสีลม ราชดำริแล้วก็ถนนพระราม 4นะครับ
อืม นี่ อ
มองเห็นสวนืลุมพินี
ม
360 ไร่แต่แพรวสังเกตเห็นไหมว่าตึกหันหน้าไม่ตรงกัน
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คือเราจะเห็นหลักๆเนี่ยมี3ตึกสูงๆอยู่ตรงนี้แต่หันหน้าไปเหมือนแบบคนละทางกัน
เพื่อให้ไม่บังกันทั้งที่ยืนจริงๆอยู่ใกล้เคียงกันนะครับตึกที่เป็นโรงแรมกับออฟฟิศเนี่ยก็จะมองเฉียง
อืม
45 องศา ส่วนตึกที่เป็นที่พักอาศัยก็จะมองตรงๆไปที่สวนนะครับเหมือนกับคน
อ๋อ
3-4 คนที่ยืนอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันแต่ไม่บังวิวกัน
ค่ะ แบบเบี่ยงเบี่ยงไหล่ตัวนิดหน่อยเพื่อให้เพื่อน
เหมือนไหลนิดหน่อยแค่นั้นเอง
เห็นวิวชัดเจน
ใช่ครับแต่ว่าสะดวกสบายเหมือนกันก็คืออย่างที่บอกถนนพระราม
อ๋อ ค่ะ
4 มีทั้งรถไฟใต้ดินถนนสีลม
อาใช่
กับราชดำริมี BTS รถไฟลอยฟ้า
ถูกต้อง
นะครับ
location ดีมากจริงๆนะคะ การเดินทางก็สะดวกด้วย แล้วก็พื้นที่สวนสาธารณะเราก็ได้เห็นแล้วก็ได้ใช้แบบเต็มๆด้วย
ใช่ครับแต่หลังจากห้องนี้พี่จะชวนแพรวไปดูอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเป็นการ
อืม ค่ะ
zoom in ไปที่ตัวสถาปัตยกรรมใกล้ๆว่ามันสวยงามขนาดไหน
โอเคค่ะ ไปดูกันต่อเลย สำหรับโครงการนี้นะคะ เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะสำหรับงานสถาปัตยกรรมของโครงการนี้นะคะ ก็ออกแบบโดยบริษัทดราก้อนจำกัดค่ะ ซึ่งก็มีที่ปรึกษาหลักอย่างบริษัท OMA Asia ฮ่องกงทำงานร่วมกับบริษัทสถาปนิก 49 International ค่ะ โครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาด 23 ไร่ค่ะ โดยแนวคิดการออกแบบนะคะ ก็เชื่อมโยงพื้นที่ทั้งหมด 4 องค์ประกอบหลักด้วยกัน นั่นก็คือ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพค่ะ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว มีความสูง 39 ชั้น มี 259 ห้องค่ะ ส่วนอาคารตรงกลางที่เห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็คือ DUSIT Residences เป็นคอนโดมิเนียมระดับ Ultra Luxury ความสูง 69 ชั้น มีจำนวน 406 ยูนิตค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะนั่นก็คือ Central Park Offices อาคารสำนักงานระดับพรีเมียมค่ะ มีความสูง 40 ชั้น มีพื้นที่กว่า 90,000 ตารางเมตร และตรงนี้คือ Central Park ค่ะ ศูนย์การค้าที่มีความสูง 8 ชั้น พื้นที่ 80,000 ตารางเมตร โดยทั้ง 4 อาคารนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อกันด้วย Roof Park ค่ะ ขนาด 7 ไร่ที่เชื่อมต่อกับสวนลุมพินีได้อย่างกลมกลืนเลยค่ะ
ถ้าจะพูดถึงสถาปัตยกรรมแน่นอนตึกโรงแรมดุสิตธานีได้รับแรงบันดาลใจมาจากตึกโรงแรมดุสิตธานีเดิมนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นตึกที่บางลงแล้วก็สูงขึ้นแต่เดิมห้องดุสิตธานีเดิมจะไม่เกิน
ค่ะ โอ้โฮ
30 ตารางเมตร ประมาณ 30 ตารางเมตรนะครับตอนนี้ใหญ่ถึง 40-50 เทียบเท่าโรงแรม 5 ดาว
ค่ะ โอ้
6 ดาวทั่วโลกได้เลย
นี่
นะครับ
ขนาดห้องใหญ่ขึ้น
ส่วนความแตกต่างในเรื่องของสถาปัตยกรรมอื่นๆก็มีทุกคนจะเห็นถึงโทนสีนะครับ
ใช่ค่ะ
ดุสิตธานีจะออกสีทองทองนะครับออฟฟิศเนี่ยเพื่อความทันสมัยความ
อา
active ก็จะเป็นสีเงิน
อ
นะครับส่วนืตึกที่เป็นที่พักอาศัยนะครับจะเป็นสีนาคหรือฝรั่งจะเรียกว่า
ม
rose gold หรือ pink gold ก็เป็นสีที่เกิดจากการผสมทองกับเงินนั่นเอง
นี่ก็เป็นทองเงินนาคเลย
นะครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงโรงแรมดุสิตธานีเราก็จะนึกถึงยอดชฎา ที่นี่ก็ยังมีมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ จริงๆคือตัวชฎาเดิมที่รื้อถอนออกไปจัดเก็บไว้นะครับเมื่อสร้างอาคารเสร็จแล้วจะย้ายชฎานั้นมาติดตั้งแต่ว่าครั้งนี้จะ
ค่ะ อืม อ๋อ
พิเศษกว่าเดิมก็คือจะมีตัวครอบเป็นกระจกเป็นอะคริลิกใสทำให้ glow ตอนกลางคืนไม่ใช่แค่เป็นชฎาทองทองอย่างเดียวแต่มีเอฟเฟก้
อืม โอ
ต์ของ lighting ด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นไอคอน architecture เป็น skyline ใหม่ของกรุงเทพมหานครที่มีความย้อนยุคทำให้นึกถึงเมื่อ
อะฮะ
50 ปีที่แล้ว
พี่เจคะแต่พาสงสัยนิดนึงว่าพื้นที่สวนสาธารณะที่อยู่ด้านบนตรงนี้ที่เป็น roof park เนี่ยคนภายนอกเข้ามาใช้ได้ไหมอะคะ
ใช้ได้ครับแต่เขามีการแบ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนนะครับ
อ๋อ
คนโรงแรมก็จะใช้ส่วนของพื้นที่โรงแรม คนออฟฟิศก็ใช้ส่วนของออฟฟิศคนที่อยู่คอนโดก็จะมีส่วนของคอนโดกั้นไว้นะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เปิดเป็นสาธารณะ
อืม ค่ะ
100% เลยที่คนจากสวนลุมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในตึกแล้วขึ้นมาที่ชั้นบนของหลังคาได้
อา สุดยอดมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะที่เราจะมาเน้นกันก็คือตัวอาคารสูง
ใช่
69 ชั้นอันนี้ DUSIT Residences ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นดุสิตพาร์คไซด์แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น
ภาคซ้าย
Residences อันนี้ต้องให้พี่เจช่วยขยายความให้นิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ได้ก็ให้เราจินตนาการว่ามันเป็นตึกสูงแต่ว่ามี2โครงการนะครับซึ่ง2โครงการนี้จริงๆแล้วอาศัยสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
branded residence ก็คืออยู่สบายเป็นส่วนตัวเหมือนอยู่คอนโดแต่สะดวกสบายหรูหราเหมือนอยู่โรงแรมตรงนี้จะมีบริการพิเศษไม่ว่าจะเป็น laundry concierge
อ๋อ
หรือ personal assistant room service เหมือนกับเราอยู่โรงแรมดุสิตธานีเลยนะครับแต่ว่าเป็นบ้านของเรา
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่พี่อยากจะพูดคือ ทุกคนเห็นตึกสูงและมีหน้าต่างที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยต้องเห็นว่าเฮ้ยมันต้องร้อนแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วด้านหน้าที่ตึกหันไปเนี่ยคือทิศเหนือนะครับพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วอ้อมมาทางทิศใต้ไปลงที่ทิศตะวันตกฉะนั้นส่วนที่ร้อนจริงๆแล้วคือส่วนที่อยู่ด้านหลัง
อืม ค่ะ อะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวจะเห็นรายละเอียดว่าจริงๆแล้วด้านหลังไม่ได้มีกระจกนะครับจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
corridor หรือโถงทางเดินแล้วก็ตัวสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น
อา
service shaft ก็คือตัวลิฟต์ตัวห้องเครื่องต่างๆเป็นตัวกรองความร้อนเอง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพูดถึงหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันคือการออกแบบให้อยู่กับสภาพแวดล้อมได้อย่างสมดุล
อ
ทีนี้มันมีสืภาพแวดล้อมมีทั้งพลังงานที่ดีและพลังงานที่อาจจะมาทำร้ายเรา
ม ค่ะ
แสงจากด้านหลังที่ร้อนๆเนี่ยแหละคือพลังงานที่เราสามารถออกแบบที่จะป้องกันมันได้ส่วนด้านหน้าแสงทิศเหนือแสงทิศตะวันออกคือแสงที่ดีเราสามารถมองได้ทั้งวัน และวิวที่คุณเห็นเนี่ยคือวิว360ไร่ของสวนลุมพินี
อือฮึ
ตื่นมาแต่เช้ามันเป็นพลังบวกที่ได้จากความรู้สึกจริงๆเลยว่า
โอ้โฮ
เราเห็นวิวไกลๆเห็นท้องฟ้าใสๆเห็นอนาคตอีกอันนึงนะครับก็คือสวนลุมพินีแล้วก็สวน7ไร่เนี่ย
ค่ะ
แน่นอนตรงนี้จะมีความชื้นและอุณหภูมิตรงนี้จะ drop จะเย็นกว่าพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดหน้าต่างหรือลงมาใช้เนี่ยจะเป็นกรุงเทพที่เย็นกว่าเพื่อนบ้านบอกได้เลย
อ๋อ หุยดีมากเลยอะได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยได้วิวที่ดีแล้วก็นี่มีพื้นที่สีเขียวเยอะขนาดนี้ด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
นี่ก็เป็นห้องตัวอย่างห้องแรกนะคะที่เราพามาชมกันอันนี้จะเป็นในส่วนที่เป็นดุสิตพาร์คไซด์
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่เป็นดุสิตพาร์คไซด์จะมี2แบบก็คือจะเป็น one bedroom กับ two bedroom
ครับ
ขนาดจะเริ่มต้นตั้งแต่55ตารางเมตรไปจนถึง115ตารางเมตรอย่างห้องนี้เป็น
ใช่
one bedroom ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งพอรู้สึกว่าดูกว้างมากเลยอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่ขนาด70กว่าตารางเมตรประมาณ 77นะครับซึ่งเป็นขนาดที่พี่คิดว่าเหมาะสมสำหรับการเป็นห้องคอนโดมิเนียม1ห้องนอน
ค่ะ อา
นะครับเพราะว่า 77ตารางเมตรเนี่ยจะทำให้เรามีห้องครัวที่ใช้งานได้จริงมีห้องนอนที่ใหญ่และสบายที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่อยู่อาศัยที่เราใช้บ่อยที่สุดเนี่ยครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่พอที่เราจะสามารถที่จะวางโซฟาขนาด
ค่ะ อืม ค่ะ
full size นั่งอยู่ห่างกับทีวีในระยะที่กำลังดีโต๊ะกินข้าวสามารถที่จะรับแขกได้ไม่ใช่ไป Compact อยู่ในพื้นที่ที่เล็กกว่า 50 ตารางเมตรนะครับหน้าต่างที่สูงไปถึงเพดาน 3 เมตรเนี่ยทำให้เราเห็นวิวสวนลุมพินีที่เป็นจุดขายของที่เนี่ยได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะโครงการดุสิตพาร์คไซด์นะครับซึ่งจะเป็นความสูงอยู่ที่ชั้น
ค่ะ
9 ถึงชั้น 29 เนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นชั้นที่จริงๆแล้วคุณใกล้อยู่กับสวน roof park ของโครงการมากๆ เท่ากับวิวที่คุณมองไปเนี่ยเห็น
ฝั่งนี้
คุณก็จะเห็นสวนของโครงการเลย แล้วเลยออกไปหน่อยก็เป็นสวนลุมพินี
ค่ะ
แล้วก็เป็น landscape ของเป็น cityscape ของกรุงเทพมหานคร
อา
นะครับ แต่หน้าต่างเนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านเดียวความเจ๋งของที่นี่คือหน้าต่างด้านนี้มีไว้
ค่ะ
take view นะครับแต่ถ้าคุณอยู่ที่ห้องครัวในห้องน้ำมันจะมีหน้าต่างที่ไว้ใช้ระบายอากาศ
อืม ฝั่งนู้น ค่ะ
ตอนที่คุณทำอาหารคุณสามารถที่จะเปิดหน้าต่างได้ด้านนี้คนอาจจะกลัวว่ามีเสียงหรือมีฝุ่น
อา
แต่ด้านที่อยู่ด้านหลังน่ะคุณสามารถที่จะทำอาหารโดยที่เปิดหน้าต่างได้
อืม
แต่ยังไงก็ตามหน้าต่างที่ใช้ในโครงการนี้นะครับเป็นหน้าต่างที่ใช้กระจก low E นะครับซึ่งกันความร้อนจากข้างนอกเข้ามา
โอ
แล้วก็ป้อ้งกันความเย็นไม่ให้หายออกไป ที่สำคัญคือกันเสียง
ค่ะ
คุณจะไม่ได้ยินเสียงการจราจรข้างนอกเลย ก็เรียกว่า
ค่ะ
อยู่ได้อย่างสงบ เย็นวิวสวย แล้วก็ใช้งานได้จริงครับผม เรียกว่าจริงว่าหรูหรามากๆเลย แต่เป็นหรูหราในแบบที่เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
lifestyle luxury นะครับก็คือเป็นความหรูในแบบที่เรียบง่าย
อา
ใช้งานได้จริง
ค่ะ
เหมาะกับคนที่ active นะครับเดินเข้าเดินออกเข้าไปในเมืองเดินทางบ่อยๆนะครับไม่ใช่หรูหราด้วยความหรูความทองความรายละเอียดที่มันอาจจะเยอะเกินไปนะครับอย่างพื้นที่เนี่ยก็จะใช้วิธีการปูแบบตามยาว
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งทำให้ขนาดห้องที่จริงๆแล้วไม่ได้ใหญ่มากดูใหญ่ขึ้นนะครับส่วนห้องครัวกับห้องน้ำเนี่ยใช้หินอ่อน
ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่หินอ่อนที่มีลายระยิบระยับนะเป็นหินอ่อนแบบที่ออกดูทันสมัย
ค่ะ อา
นะครับจึงทำให้การอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะตกแต่งให้เป็นเรื่องของตัวของเราเองได้
อืม
ไม่รู้สึกว่าเราไปอยู่ในโชว์รูมมากเกินไป แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบนะครับคือโครงการนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพของอากาศมากๆนะครับแน่นอนเรามีวิวอย่างเงี้ยเรามีหน้าต่างใหญ่ขนาดนี้
อืม
แต่บางทีเราก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างไว้นะครับจะทำไงให้เรามีอากาศดีๆจากภายนอกเข้ามาล่ะ
ค่ะ อืม
ที่นี่เขามีระบบกรองอากาศ HEPA System
โอ
ซึ่งกรองอากาศดีๆให้เข้ามาอยู่ภายในนะครับในกรณีที่สมมุติว่าเราไม่ได้เปิดหน้าต่างเลย
้ ค่ะ
เราก็จะมีอากาศดีๆจากข้างนอกมาใช้ โดยที่ไม่มีฝุ่นไม่มี pollution เข้ามานะครับ
โอ้โฮดีมากเลยนี่เป็นเพียงแค่ห้องแรกเท่านั้นนะคะรู้สึกว่าทั้งเรื่องของการตกแต่งพื้นที่ใช้สอยนี่คือสะดวกสบายมากๆเลย
ครับ
แล้วห้องแบบเนี้ยค่ะ one bedroom ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไรอะคะพี่เจ
จริงๆพูดแล้วอาจจะตกใจนะครับสำหรับห้องขนาดนี้เริ่มต้นที่ 25 ล้าน
อ
นะครับแต่จริงๆ 25 ล้านใน
ืม
location นี้ขนาด 77 ตารางเมตรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าขายแบบจริงๆแบบ freehold เนี่ยน่าจะมี 50 ล้าน
อา
แต่เนื่องจากที่นี่เป็นโครงการที่ขายแบบ leasehold นะครับก็เป็นสัญญาเช่าระยะยาว
ค่ะ
58 ปีนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ใน location นี้หรูหราแบบนี้ มีความสะดวกสบายแบบ branded residence แบบนี้ ในราคาที่เป็นการเช่าระยะยาว
อา
58 ปีที่ 25 ล้านเท่านั้น
ค่ะ ตอนนี้เราดูแบบแรกไปแล้วเป็นของ Parkside นะคะเดี๋ยวเราไปดูของ Residences กันบ้างดีกว่าที่เป็นห้องขนาดใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ เดี๋ยวพาไปดู
ไป ค่ะ นี่เราก็มาอยู่อีกโครงการหนึ่งแล้วนะคะ โครงการนี้คือ
ครับ
DUSIT Residences นั่นเอง โอ้โห ดูหรูหราแล้วก็โอ่โถงมากๆเลยทีเดียวสำหรับโครงการนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นที่ 30 ไปจนถึงชั้น 69 นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อที่ประมาณ 117 ตารางเมตร ไปจนถึง 700 ตารางเมตรเลย
ซึ่งนั่นคือ Penthouse
ใช่ ถือว่าใหญ่มากๆเลยทีเดียว ส่วนห้องนี้นะคะที่เรามาชมกันก็จะมีขนาด 196 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เพดานสูง 6.6 เมตรด้วยกัน
6.6 เมตร
โอ้โห ราคาอยู่ที่ 80 ล้านบาทค่ะ
เหมาะสม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่เราขึ้นมาจากลิฟต์ส่วนตัวที่มาจากลานจอดรถนะคะพี่เจตอนก่อนที่จะเข้ามาทำไมพอเห็นเหมือนมีประตูอยู่2ประตู
มันเป็นทางเข้าหลังบ้านนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่จริงๆขนาด196ตารางเมตรเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเทียบเท่าบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นการใช้งานก็คล้ายๆกันก็จะมีส่วนที่แม่บ้านใช้แล้วก็ส่วนที่เราใช้ใช่ไหมครับประตูนั้นคือประตู
ค่ะ อืม
service ละกันที่สามารถที่จะเข้าออกหลังบ้านได้หรือมีเวลาที่มีช่างเข้ามาซ่อมบ้านหรือมี
อา
Delivery มาส่งของหรืออะไรแบบนั้นสามารถที่จะเข้าตรงนั้นก็ได้
ค่ะ
นะครับ พูดถึงห้องครัว
อืม
ที่แม่บ้านใช้ ที่นี่มี2ห้องครัวนะครับก็คือห้องครัวที่เราใช้จริงเลยแล้วก็มีห้องครัวที่เราใช้เป็นส่วนหนึ่งของห้องรับแขกก็คือห้องครัวที่อยู่ด้านในนะครับเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยและพูดถึงการออกแบบก็คือที่นี่มีพื้นที่มากพอให้มี3ห้องนอนนะครับแต่ละห้องนอนจะมีห้องน้ำเป็นของตัวเอง
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ไฮไลท์จะอยู่ที่ห้องน้ำของห้อง
อืม
Master Bedroom
อา
จะได้วิวสวนลุมพินีเลยทีเดียว
โอ้โฮอาบน้ำไปก็เห็นวิวของสวนลุมไปด้วย
นะครับ ชมวิวไปเลย ใช่แล้วก็การออกแบบตกแต่งของที่นี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับโรงแรมดุสิตธานีมากกว่าโครงการดุสิตพาร์คไซด์ที่เราเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความหรูหราใน detail ถ้าเป็นแพรวล่ะระหว่าง2โครงการที่เรามาดูในวันนี้แพรวชอบอันไหนมากกว่ากัน
จริงๆชอบทั้งคู่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะแบบให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเขาเองเพราะว่าของ Parkside น่าจะดีกว่า เพราะว่าก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็อยู่ใน location ที่แบบในเมืองแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็การตกแต่งต่างๆก็ดูเรียบหรูเท่น่าจะตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ ก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นั่นแหละแพรวอาจจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของเมืองอยากจะเข้าออกได้เร็วๆนะครับแต่อย่างพี่เนี่ยพี่อาจจะชอบที่นี่เพราะรู้สึกว่าเราอยู่ที่สูงและได้มองเห็นทั้งกรุงเทพมหานครนะครับก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับทั้ง2โครงการนี้เดี๋ยวเราไปใส่ในคอมเมนต์ในใต้วิดีโอนี้นะครับมาอ่านเพิ่มเติมกันได้
ค่ะ อา ค่ะ อืม สำหรับโครงการที่เราพามาชมในวันนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ ก็จะเปิดให้บริการประมาณปี 2566 ค่ะ ส่วน Central Park Offices รวมไปถึง Central Park ที่เป็นศูนย์การค้า จะเปิดให้บริการประมาณปี 2567 และส่วนของ DUSIT Residences นี้จะแล้วเสร็จกลางปี 2568 ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆ และเราเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาชมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนค่ะ และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ต้องขอบคุณพี่เจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ